สวัสดีค่ะคุณน้ำ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณน้ำมีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ พอดีสดๆร้อนๆเลยเนาะก็มีเคสเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบหก ตุลาที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ พอดีแบบเจอเจอเคสนี้เกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะ ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับไต
อืม
แต่ว่าเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเอ่อเจอลูกค้าแล้วก็ไม่เคยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกี่ยวกับกรดไหลย้อนมาก่อน
ค่ะ
อ่า อย่างพี่น้ำเองก็เคยทานตัว EXO ก็คือกับตัวเอง
อืม
แล้วก็ไข้เลือดออกก็กับลูกชาย อะไรเงี้ย ก็จะมีเคสไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็สังเกตดูแล้วมันได้ผลมาตลอดเนาะ แต่ทีนี้ก็คือเคสตัวเนี้ยมัน
ค่ะ
ยี่สิบหก ตุลาที่ผ่านมา แล้ว แล้วลูกค้าท่านเนี้ยเป็นชาวต่างชาติด้วย
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วเขาเป็นมีปัญหามานานเหมือนกับผ่าตัดเกี่ยวกับกระเพาะหรือว่าทานอาหารได้น้อยด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบมันเป็นเคสด่วน
อืม
แล้วเขาก็อยู่เมืองไทยแค่สิบวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ที่รู้จักก็คือเหมือนเขาก็เหมือนกับอ่อนแอ แล้วเราก็คุยกับเขาเห็นเขาซื้อเนี่ยกินอ่ะพวกแอนตาซิน เป็น เป็นชนิด เป็นน้ำ เป็นเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบ สองร้อยห้าสิบบาท เป็นขวดอะค่ะ เขาก็ดื่มวัน
ค่ะ
ยา
นึงละขวด วันละขวดเงี้ย
อ๋อยาลดกรดใช่ไหมครับยาลดกรด
เอายาลดกรดใช่ก็คือ
อ่า
พอเราเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรารู้เลยว่า เฮ้ย ฉันเคยได้ยินมาของเรา มันมีพวกลดกรด อ่า มีอะไรนะ กรดไหลย้อน มี
ค่ะ
เคสที่ว่าป่วยๆ หรือว่าปัญหาพวกนี้เราก็เลย
อืม
เฮ้ย นึกถึงของเราก่อนเลย แล้วก็ทักพี่โจ พี่ติ๊กเนาะ แล้วเขาจะไวมาก เขาก็ตอบกลับมาในช่วงเวลาที่เราต้องการคำตอบทันทีเงี้ย
ค่ะ
อีพอเรา เราแนะนำตัวนี้ไปด้วย เอ่อ ความรู้ที่เรามีในเรื่องของการดูดซึมเนาะ ผลิตภัณฑ์เนี้ย เราก็คุยกับเขา ทีนี้เขาก็เหมือนกับน่าจะลองมาหลายยี่ห้อแหละ อะไรก็แล้วแต่ที่เขารักษาตัวนี้มาสองปีอะแต่ปลายเหตุที่เขาทานในประเทศไทยคือยาลดกรด
อ่ะ ค่ะ
เราก็เลยบอกลองตัวนี้ไหม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อืม
แล้วก็ส่งลิงก์ภาษาอังกฤษมั่งภาพมั่งอะไรเงี้ยการดูดซึมอะไรเงี้ย
อ่ะ
เขาก็ใช้เวลาในการคิดไม่นาน แล้วคุยกับเขาไม่เกินสิบห้านาทีนะ
อืม
จากจะให้เขาดูพวกลิงก์
พี่น้ำแนะนำ แนะนำตัวไหนไป
แนะนำตัวกรีนค่ะลูก กรีนแล้วก็เอ็กโซ
อ๋อครีม อ๋อครีมกับเอ็กโซ
ก็คือ กรีนก็คือสอง สองซองต่อวันนะ หลังอาหารตอนบ่าย
อ่ะ
กับหลังอาหารเย็น
อ่ะ
ตรงเวลาเป๊ะเลย เหมือนที่
อ่า
ให้เวลามาเลย แล้วก็เอ็กโซก่อนนอน
ค่ะ
หนึ่งซอง คือเราต้องคุม
อ่า
คุมเข้มเลย แล้วก็ให้เลิกทานแอนตาซินกับพวกลดกรดน่ะ
อ่ะ
ทันที เพราะว่ามันจะได้ไม่
อ่า
ไม่ ไม่ตีกันนะว่า แต่ของเราจะได้พิสูจน์ว่าของเราเนี่ย รักษาตัวมันเองได้โดยที่ไม่ต้องกินคู่กับแอนตาซินหรืออะไรเงี้ยค่ะ อ่าก็เลยให้เขาทานแล้วเราก็ตามผลมาเนี่ย
อืม
วันแรก อ่า สองซองสีเขียวกรีนนะเนาะ แล้วก็เอ็กโซวันรุ่งขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่ามัน
ค่ะ อืม
มันโล่งอะค่ะ เหมือนกับเขาไม่ต้องการแอนตาซิน แต่เขาก็พกยาแอนตาซินอะ <laughs> พกไว้ตลอดแบบ
เออเขาก็พก ตลอด
พกไว้เขาก็กันไว้ก่อน แล้วบอกทำอะไร
เออ
ไม่ต้องพก คือเข้าใจว่าความรู้สึกมันเคยชินกับการที่เฮ้ยปวดมาหรือรู้สึกต้องทานเงี้ยค่ะ
เขามีอาการยังไงคะ
บอก แสบแสบร้อนแล้วก็กินไข่ขนมปังอะไรกันเล็กๆน้อยๆเขาก็จะแบบมันไม่ย่อยหรือมันเป็นอะไรสักอย่างที่เขาจุกกลางทรวงอกแล้วร้อน
อืม อืมจุกอก อาแสบร้อนท้อง
นอนไม่ได้กินไม่ได้ปวดร้อนใช่ทีนี้มันก็น่าน่าน่าทรมานเนาะนี่เราก็เลยให้เขากินตัวเนี้ยแล้วก็ให้เขาทำใจเย็นสบายๆแล้วก็กินของที่มันย่อยง่ายๆอะไรเงี้ยแนะนำเขาไปตามขั้นตอนแล้วก็ทุกวันเราก็คือติดตามผลทางไลน์นะคะ
ค่ะ อา อืม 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 ค่ะ
ขอรูปในการกินขอแพ็คซองที่เขาทานมาว่ากินจริงหรือเปล่า
อา
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ให้มันต้องชัดเจนเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ขอข้อมูลเรื่อยๆว่ามันดูดซึมยังไงเหมือนเขาตื่นเต้นนะคะเขาไม่เคยเจอเขาไม่เคยเจอว่าเป็นเจลแล้วดูดซึมเร็วเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม อา แล้ว แล้ว ทาน ทานไปแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ?
อ่าสิบตอนนี้ก็คือตอนแรกก็สั่งสองกล่องนะหลังจากคุยสิบห้านาทีเนาะก็ปิดไปสองสองกล่องก่อนสองกล่องก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
X EXO กับ Green เนาะก็สั่งสองกล่องกันตามงบนางก็จ่ายตังมาแล้วก็ไปออฟฟิศเลยบ้านเขาอยู่ใกล้ออฟฟิศเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้แบบถ้าคุณไม่เชื่อใจหรืออยากอยากรู้จักอะไรคุณไปออฟฟิศได้นะอะไรเงี้ยก็เลยใช้สิทธิ์แบบมันมีออฟฟิศนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ของข้างนอกอะไรแต่ว่าเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกเนี่ยเราก็คุยได้เต็มปากเนาะอะไรเงี้ยก็บอกเขาไปเสร็จเขาก็ไว้ใจสั่งมาแล้วก็หอบของมาให้เขาทานแล้วก็แกะวิธีทานแล้วก็ตามผลตอนนี้ก็สิบวันแต่ตอนนี้เขากลับประเทศเขาไปแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าก็คือก็
สิบวันแล้ว บ้างเอ่ย
สั่งกลับไปด้วย
อ๋อ สั่งกลับไปด้วย
ต้องสั่งกลับไปด้วยค่ะก็เลยพี่น้ำก็เลยตัดสินใจเฮ้ยยังยังยังต้องสนใจว่ามันได้ผลแบบนี้เราควรแชร์นะคะเราควรแชร์ก็คือเขาตั้งแต่วันแรกอะเนาะวันแรกวันสองวันสามเขาทานอาหารได้ดีขึ้นเหมือนระบบย่อยมันดีขึ้นแล้วเขาก็มีความสบายท้อง
อา ได้ผลแบบไหน? อืม อืม ค่ะ อา
เนี่ยค่ะจากกินไข่ได้ใบเดียวขนมปังครึ่งแผ่นนะคะเขาก็กินไก่หนึ่งชิ้นที่เป็นสเต็กไก่อะไรเขาน่ะเขาก็กินได้ปกติแล้วก็กลับมามีกำลังแล้วหน้าก็สดใสจากที่เขา
อ๋อ อ๋อ
สบายใจไม่ปวดแล้วก็เหมือนกับ EXO ของเราก็ไปช่วยเรื่องของอะไรอะ
ผิวพรรณ
พักผ่อนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ก็คือหน้าเขาจะดีขึ้นแค่สิบวันอะ
อืม ก็คือนอนหลับดีขึ้นอีกอืม
ใช่ค่ะจากตีสามต้องนอนทรมานอะไรเงี้ยแล้วเราก็เน้นเขาตอนนี้คือตามตามอาการเขาอยู่ตลอดว่า
อืม โอเค
กินต่อเนื่องหรือเปล่า
ค่ะ
กินต่อเนื่องนะเวลาเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามอาการแล้วก็ขอภาพถ่ายที่เขาทานทุกครั้งอะเอาไว้มาแชร์กัน <laughs> ต่อไป
อาโอเค
เนี่ยค่ะคือดีมากค่ะใช่ดูดซึมเร็วเขาบอกประทับใจมากใช่
นะคะได้ ได้ โอ้ โอเคเลยค่ะ นะคะ ก็ขอขอบคุณเคสนี้ด้วยนะคะที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ
ได้ ได้ ค่ะ
ที่ทาน EXO นะคะ แล้วก็กรีนไปหลังจากที่อาหารไม่ย่อยนะคะ แสบท้องแสบกลางอกนะคะ นอนหลับผ่อนก็ไม่ดีนะคะ
ใช่ ใช
หลังจากทาน
่
EXO นะคะ หนึ่ง ซอง แล้วก็กรีน สอง ซองไปแล้วนะคะ ระบบย่อยดีขึ้น
ค่ะ
ทานอาหารได้มากขึ้นนะคะการ
มากขึ้นใช่
พักผ่อนก็ดีขึ้น ต้องขอขอบคุณเคสนี้
ใช่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.